ในปีคริสตศักราช 1962 มีเด็กอัจฉริยะชาวจีนที่มีชื่อว่าคิมอึ้งหยงถือกำเนิดขึ้น เขามี ไอคิว สูงถึง 210 ซึ่งถูกบันทึกไว้ในกินเนสบุ๊คว่าเป็นคนที่มี ไอคิว สูงที่สุดในโลก โดยคิมอึ้งหยงสามารถพูดได้ถึง 8 ภาษาเมื่อมีอายุเพียงแค่ 10 ขวบเท่านั้น แต่ในปัจจุบันยังมีเด็กอัจฉริยะอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งถือกำเนิดขึ้น และพวกเขายังมีความมหัศจรรย์ที่จะเปลี่ยนโลกใบนี้ได้ไม่แพ้กัน และในวันนี้ครับ เราจะพาทุกท่านไปพบกับ 20 เด็กอัจฉริยะที่โลกเคยบันทึกไว้ ถ้าคุณไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่ของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดที่รูปกระดิ่งเลยครับ อันดับที่ 1 โชยาโนะ โชยาโนะเป็นเด็กอัจฉริยะ ไอคิว 200 จากชิคาโก ที่เข้าเรียนมหาวิทยาลัยโลโยลาตอนอายุ 9 ปี และสำเร็จการศึกษาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเมื่ออายุเพียงแค่ 12 ปีเท่านั้น อีกทั้งเขายังได้รับปริญญาเอกด้านพันธุศาสตร์ระดับโมเลกุล และชีววิทยาของเซลล์เมื่ออายุเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้น อันดับที่ 2 อายันคูเรซี อายันคูเรซีอัจฉริยะทางด้านคอมพิวเตอร์ชาวปากีสถานผู้นี้มีอายุเพียง 6 ปีเท่านั้น แต่เขาคือบุคคลที่มีอายุน้อยที่สุดที่ได้รับใบรับรองระดับอาชีพจาก Microsoft มาแล้ว โดยปัจจุบันเขาใช้เวลาว่างในการสร้าง network เป็นของตัวเอง เปิดเว็บไซต์ไอที แต่ถึงงานของเขาจะยุ่งสักแค่ไหน อายันคูเรซี่ก็ไม่ลืมที่จะแบ่งเวลาสำหรับดูรายการการ์ตูนสำหรับเด็ก อันดับที่ 3 เคลวินโด เคลวินโด หรือฉายาของเขาคือ ดีเจโฟกัส อัจฉริยะทางด้านจักรกลจากเซียร่าลีออนแอฟริกา เขาเติบโตมาอย่างยากจน แต่ก็เรียนรู้วิศวกรรมต่างๆด้วยตนเอง เขามีสถานีวิทยุเป็นของตัวเองตั้งแต่อายุ 13 ปี โดยเขาได้สร้างเครื่องกำเนิดไฟฟ้าและเครื่องส่งสัญญาณวิทยุจากเศษโลหะ จากนั้นจึงออกอากาศในชื่อของ ดีเจโฟกัส และเมื่อไม่นานมานี้ เขาได้ลงนามในสัญญาโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ที่มีมูลค่าถึง 3 ล้านบาทกับบริษัทเซียร่าไวไฟ อันดับที่ 4 เอลิต้าแอนเดร สาวน้อยฉายาปิกัสโซตัวน้อยชาวออสเตรเลีย เป็นอัจฉริยะทางด้านการวาดภาพ abstract เธอมีนิทรรศการเป็นของตัวเองในนิวยอร์กตั้งแต่อายุเพียงแค่ 4 ขวบ และขายผลงานของเธอได้มากกว่า 700,000 บาท อันดับที่ 5 ทานิก อับราฮัม และเทียร่า อับราฮัม สองพี่น้องอัจฉริยะทางด้านดาราศาสตร์ ผู้เข้าสู่สถาบันเมนซาซึ่งเป็นสถาบันสำหรับเด็กอัจฉริยะตั้งแต่ตอนอายุ 4 ขวบ ทานิกเรียนหลักสูตรของมหาวิทยาลัยตั้งแต่อายุ 7 ขวบ โดยเขาค้นพบซูเปอร์โนวาและดาวเคราะห์นอกระบบอื่นๆเมื่ออายุ 9 ขวบ และเคยทำโปรเจกต์วิทยาศาสตร์ เสนอผลงานของเขาในการประชุมของนาซาในปี 2011 อีกด้วย อันดับที่ 6 จาคอบบาเนต จาคอบบาเนตผู้เป็นอัจฉริยะทางด้านคณิตศาสตร์ ถูกนำไปเปรียบเทียบกับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ เขาเข้าเรียนที่สถาบันฟิสิกส์นานาชาติเพอริมิเตอร์ โดยใช้เวลาเพียง1 ปีก็จบปริญญาโท และทำการศึกษาต่อในระดับปริญญาเอก ซึ่งในตอนนี้เขากำลังทำวิจัยเกี่ยวกับทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์เพื่อทำการหักล้างในทฤษฎีบางอย่าง อันดับที่ 7 อามันเรแมน อามันเรแมน เป็นผู้กำกับ ผู้อำนวยการสร้าง และนักทำแอนิเมชันชาวอินเดียที่อายุน้อยที่สุด โดยเขาได้สร้างการ์ตูนสั้นที่เป็นแอนิเมชันมากกว่า 1,000 ตอน และเคยได้ไปบรรยายให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัย ตั้งแต่เขาอายุได้เพียง 8 ขวบเท่านั้น อันดับที่ 8 ทาวีเกวินสัน ทาวีเกวินสัน อัจฉริยะนักเขียนผู้มีวิสัยทัศน์ด้านแฟชั่นตั้งแต่เด็ก เมื่อทาวีอายุได้ 12 ปี เธอมีบล็อกส่วนตัวที่เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับแฟชั่น และมีคนเข้าชมถึง 30,000 คนต่อวัน แต่เมื่อเธออายุได้ 15 ปี เธอก็ได้ปิดบล็อกของเธอลง เพื่อไปทุ่มเทในเส้นทางอาชีพนักแสดง และเธอก็สามารถทำได้สำเร็จ จนปัจจุบันเธอได้เป็นทั้งนักเขียน บรรณาธิการ นักแสดงและนักร้อง ในวัยเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้น นิตยสารฟอร์บจัดอันดับให้เธอกลายเป็นบุคคลที่มีอายุต่ำกว่า 30 ปี ที่ทรงอิทธิพลในด้านสื่อมากที่สุดในโลกในปี 2014 และนิตยสารไทม์ได้จัดให้เธอเป็น 25 วัยรุ่นที่ทรงอิทธิพลที่สุดในปี 2014 อีกด้วย อันดับที่ 9 วอนเดอร์เหลียง วอนเดอร์เหลียง หนุ่มน้อยอัจฉริยะด้านหมากรุกชาวอเมริกันเชื้อสายจีน เป็นบุคคลที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐ ที่ได้รับเรตติ้งหมากรุกอาชีพตอนอายุ 8 ขวบ โดยเขาได้เดินสายแข่งขันหมากรุก จนได้รับเกียรติประวัติและสร้างสถิติใหม่มากมายในวงการหมากรุกโลกอีกด้วย อันดับที่ 10 แจ็คแอนดรากา แจ็คแอนดรากา นักประดิษฐ์ นักวิทยาศาสตร์ และนักวิจัยโรคมะเร็งชาวอเมริกัน เมื่อตอนอายุได้ 15 ปี เขาได้คิดค้นอุปกรณ์ที่จะช่วยตรวจสอบมะเร็งตับอ่อนได้อย่างแม่นยำ ภายในระยะเวลาไม่กี่นาที ซึ่งผลงานนี้เองที่ทำให้เขาได้รับรางวัลชนะเลิศ Intel International Science and Engineer Fair โดยได้รับเงินรางวัลมากถึง 2.3 ล้านบาท อันดับที่ 11 ไบรอาน่าและบริตนีย์วินเนอร์ ไบรอาน่าและบริตนีย์เป็นฝาแฝดนักเขียนนิยายอัจฉริยะ ที่ช่วยกันเขียนนิยายแนวไซไฟเล่มแรก และได้รับรางวัลเบนจามินแฟรงคลินอวอร์ดเมื่อทั้งคู่อายุได้เพียง 12 ปี และมีผลงานต่อมาอีกมากมาย ทั้งคู่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการจากสภาโลกสำหรับเด็กที่มีพรสวรรค์และความสามารถพิเศษ อันดับที่ 12 ไพรยานซี่โซมานี ไพรยานซี่โซมานีเด็กน้อยผู้มีความอัจฉริยะทางด้านการคิดในใจ โดยเฉพาะการคิดคำนวณทางด้านคณิตศาสตร์ โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือใดๆ แม้แต่ดินสอหรือกระดาษ เธอเป็นบุคคลที่อายุน้อยที่สุดที่ชนะเลิศในการแข่งขันคิดในใจ Mental Calculation World Cup 2010 โดยในการแข่งเธอทำคำตอบได้ถูกต้อง 100% อีกทั้งเธอยังสามารถถอด square root เลข 6-8 หลักได้ในเวลาเพียงไม่กี่นาที และชื่อของเธอยังถูกบันทึกในกินเนสบุ๊กอีกด้วย อันดับที่ 13 ซานติอาโก กอนซาเลส ซานติอาโก กอนซาเลส เด็กอัจฉริยะทางด้านโปรแกรมเมอร์ที่เขียนแอปของ iOS มานานกว่า 7 ปี โดยเขาเริ่มเขียนแอปพลิเคชันของ iOS มาตั้งแต่อายุ 8 ขวบ เขาสามารถพัฒนาแอปมามากกว่า 15 แอป และคาดว่าเขาจะเป็นสตีฟ จ็อบส์คนต่อไปก็เป็นได้ อันดับที่ 14 ไอนานโคเล ไอนานโคเล อัจฉริยะทางด้านเคมีชาวมาเลเซีย ที่สามารถผ่านการสอบเคมีระดับศูนย์สำหรับเด็กอายุ 16 ปี เมื่ออายุแค่ 7 ปีเท่านั้น และในปีต่อมาเขาก็เข้าศึกษาที่สิงคโปร์โพลีเทคนิค ถือว่าเป็นนักศึกษาที่อายุน้อยที่สุดเท่าที่เคยมีมา ส่วนเคล็ดลับความสำเร็จของเขานั้นไม่มีอะไรเลยจริงๆ เพราะพ่อของเขาบอกว่าเขาไม่เคยสอนอะไรให้แก่ลูกชายเลยแม้แต่น้อย เพียงแต่เขาเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง อันดับที่ 15 แอบบี้เฟรก แอบบี้เฟรก สาวน้อยอัจฉริยะจากมินนิโซตาที่คิดค้นจานรองไมโครเวฟที่ช่วยให้การอบเบคอนไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มออกมาเมื่อตอนเธออายุได้เพียง 8 ขวบ โดยสามารถทำยอดขายได้เป็นล้าน และกลายเป็นมหาเศรษฐีในพริบตา อันดับที่ 16 เทรเลอร์วิลสัน เทรเลอร์วิลสัน เด็กน้อยอัจฉริยะด้านฟิสิกส์นิวเคลียร์ที่สร้างระเบิดได้ตั้งแต่อายุ 10 ขวบ และเมื่อเขาอายุได้ 14 ปี เขาก็เป็นบุคคลที่อายุน้อยที่สุดที่เคยสร้างปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันอีกด้วย อันดับที่ 17 เกรกอรี อาร์ สมิธ เกรกอรี อาร์ สมิธ นักมนุษยธรรมที่เข้าเรียนมหาวิทยาลัยตั้งแต่อายุ 10 ปี และ 2 ปีถัดมาเขาก็ได้รับหน้าที่ให้ไปพูดเกี่ยวกับมนุษยธรรมทั่วโลก รวมไปถึงการถูกเสนอชื่อเข้าชิง รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเป็นครั้งแรก และเขาได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงทั้งหมดถึง 3 ครั้งด้วยกัน อันดับที่ 18 อากลิช จัสวาน อากลิช จัสวาน เด็กน้อยอัจฉริยะนักผ่าตัดที่มีพัฒนาการที่รวดเร็ว โดยเขาเริ่มพูดได้ตั้งแต่อายุ 10 เดือน เขาเริ่มอ่านนิยายของเชคสเปียร์ตอนอายุ 5 ขวบ และเริ่มศึกษาวิทยาศาสตร์ด้านกายวิภาค โดยแพทย์ได้อนุญาตให้เขาเข้าดูการผ่าตัด และการผ่าตัดครั้งแรกของเขาเกิดขึ้นเมื่อตอนอายุ 7 ปีเพื่อรักษาเพื่อนบ้าน และหลังจากนั้นเขาก็ได้รับการศึกษาทางด้านการแพทย์เพื่อรักษาโรคเนื้องอกและมะเร็งในบ้านเกิดของเขาที่อินเดีย อันดับที่ 19 คริสตันผัง คริสตันผัง เด็กอัจฉริยะด้านฟิสิกส์เขาเริ่มอ่านคณิตศาสตร์ระดับมัธยมเมื่ออายุ 2 ขวบ และผ่านการทดสอบคณิตศาสตร์ของเด็กที่โตกว่าเขา โดยได้คะแนนระดับ A มาตลอด จากนั้นเขาก็ได้รับอนุญาตให้เข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัย ให้ศึกษาด้านฟิสิกส์ควอนตัมเมื่ออายุ 12 ปี ซึ่งเขาได้สร้างเว็บไซต์เพื่อแบ่งปันความรู้ต่างๆให้กับคนอื่นอีกด้วย อันดับที่ 20 เอลิสแทนโรเบิร์ต หากจะเปรียบเทียบกับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ผู้มี IQ 160 แต่เอลิสแทนโรเบิร์ตมี IQ มากถึง 156 ตอนที่เธออายุเพียงแค่ 2 ขวบเท่านั้น และเมื่อเธออายุได้ 7 ขวบ เธอก็กลายเป็นสมาชิกของเมนซ่าหรือสถาบันเด็กอัจฉริยะ โดยเธอเป็นเด็กที่อายุน้อยที่สุดที่ได้เข้าร่วมสถาบันนี้ เอลิสแทนโรเบิร์ตเริ่มพูดได้เมื่ออายุ 5 เดือน เดินได้เมื่อตอนอายุ 8 เดือน และเธอวิ่งได้เมื่ออายุ 10 เดือน เธอผ่านการทดสอบ IQ ที่ซับซ้อนเป็นเวลาถึง 45 นาที เธอเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์มากที่สุดคนหนึ่งของโลก และที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นก็คือ 20 เด็กที่ถูกบันทึกไว้ว่าเป็นอัจฉริยะของโลกใบนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีคนใกล้ตัวหรือรู้จักเด็กคนไหนที่เป็นอัจฉริยะบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอของวันนี้ ในครั้งหน้าหากคุณอยากให้เราทำเรื่องอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ